โรคที่เป็นที่นิยมที่สุด ที่หลายๆบ้านมักจะโดนกันที่สุด แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนกลัว ในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานบ่งบอกว่าพลังงานอิมเอียงไม่สมบูรณ์หรือพิฆาตกัน สิ่งที่เด่นชัดที่สุดก็คือห้องน้ำกับเตาครัว ในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานและระบบวิชาที่เกี่ยวกับการแพทย์จีนหรือพลังงานชี่ภายในตัวหรือโรคประจำตัวคุณสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่คุณไม่อยากเจออย่างยิ่งยวดและอย่างที่สุด 3 เคล็ดลับไม้เด็ดกับวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับการห่างไกลโรค หากคุณเป็นโรคต่างๆเหล่านี้ 1. ไทรอยด์กับภูมิแพ้ โรคไทรอยด์กับภูมิแพ้ในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานบ่งบอกว่าพลังงานฟ้าส่งผลเข้าหาตัวคุณแบบผิดรูปแบบ ไทรอยด์กับภูมิแพ้นั้นมีผลมาจากพลังงานฟ้าที่ส่งผลคุณ สิ่งที่พลังงานฟ้าตกกระทบเป็นจุดแรกแน่นอนหลังคาบ้าน หากใครที่เป็นไทรอยด์หรือภูมิแพ้อยู่ ให้คุณไปมองหลังคาบ้านหรือตรวจสอบหลังคาบ้านคุณต่างๆเหล่านี้ 1. หลังคาที่เป็นหลังคาทรงต่อมีรางน้ำอยู่ตรงกลางนำมาซึ่งปัญหาของโรคไทรอยด์ 2. หลังคาบ้านที่รั่วร้าวแตกขึ้นลานำมาซึ่งปัญหาของโรคภูมิแพ้หรือทางเดินระบบลมหายใจ โรคอีกชนิดหนึ่งโรคเลือดโรคเลือดหากตัวคุณหรือคนในบ้านคุณมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเลือดให้คุณตรวจสอบทางน้ำทิ้งทั้งหมดของบริเวณบ้าน บ้านหรือผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านที่มีปัญหาโรคเลือดในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานบอกว่าทางน้ำทิ้งของตัวบ้านคุณมีปัญหาเช่นอาจจะเกิดการแตกร้าว สูญเสีย ไม่ได้ซ่อมเช่นมีฝาปิดคุณไม่ปิดแตกคุณไม่ซ่อมหรือมีขยะกองอยู่ในช่องพักทางน้ำทิ้งมากเกินไป รวมถึงสิ่งแปลกปลอมทั้งหมดปัจจุบันนี้หลายๆบ้านหลายๆคนและหลายๆสถานที่มักชอบเอาตะกร้าหรือตะแกรงเหล็กหรือตะแกรงพลาสติกเอาไปวางในทางน้ำทิ้งเพื่อกักเก็บเศษอาหารก่อนที่จะไหลออกไปนอกบ้านหรือทำให้เกิดการอุดตันแต่คุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำแบบนั้นในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานหากคุณดูแลอยู่สม่ำเสมอ มันก็จะไม่ส่งผลอะไรแต่ถ้าหากคุณปล่อยให้ตะแกรงหรือสิ่งที่ดักเศษทางน้ำทิ้งมีการชำรุดหรือส่งกลิ่นเน่าเหม็นคุณจะไม่รอดจากโรคเลือดในตัวเด็ดขาดแน่นอน 3. เคล็ดลับไม้เด็ดสุดท้ายของวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับ 3 เคล็ดลับไม้เด็ดห่างไกลโรคในเทปนี้โรคที่เป็นที่นิยมที่สุดที่หลายๆบ้านมักจะโดนกันที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนกลัว ก็คือโรคมะเร็งกับเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกโรคมะเร็งและเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกนั้นในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานบ่งบอกว่าพลังงานอิมเอียงไม่สมบูรณ์หรือพิฆาตกันสิ่งที่เด่นชัดที่สุดก็คือห้องน้ำกับเตาครัวห้องน้ำคือที่เก็บพลังงานน้ำความชื้นเตาครัวคืออุปกรณ์ที่สร้างพลังงานหยางหรือความร้อนหากสองอย่างนี้มีการตกกระทบกันมันจะนำมาซึ่งปัญหาโรคมะเร็ง กับเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกอย่างไรล่ะที่เรียกว่าห้องน้ำกับเตาครัวมีปัญหาหากห้องน้ำกับเตาครัวคุณตรงกันมันก็จะนำมาซึ่งเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกอย่างเบาอย่างหนักก็อาจจะเป็นถึงมะเร็งได้สองอย่างนี้เราจะเป็นอย่างไรแน่วิชาระบบฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานมีวิธีแยก หากสิ่งนั้นก่อกำเนิดเกิดมาจากห้องน้ำเช่นห้องน้ำมีกลิ่นห้องน้ำรั่วห้องน้ำแตกห้องน้ำซึมคุณจะเป็นปัญหาโรคมะเร็งหากเตาครัวคุณส่งพลังงานความร้อนมากเกินไปมันก็จะทำให้คุณมีปัญหากับเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกหากคุณไม่มีทางแก้ไขแล้วหรือมันทำการแก้ไขได้ยาก ให้คุณติดหูงูขาวบำเพ็ญเพียร ที่หน้าบริเวณห้องน้ำ แล้วติดหูเจ้าเตาไว้ที่บริเวณเตาครัวสองอย่างนี้จะทำให้พลังงานอิมและเอียงหยินและหยางจากห้องน้ำและเตาครัวไม่ส่งผลร้ายกับตัวคุณและคนในบ้านคุณทั้งหมด หากคุณเป็นผู้ที่สนใจวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน ของผมอาจารย์แขกมันตระสยามให้คุณพยายามศึกษาคลิปทุกคลิปเทปทุกเทปพร้อมกับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของ YouTube แล้วก็ Channel มันตระสยามทางทุกช่องทางเพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนแล้วจะไม่พลาดเคล็ดลับไม้เด็ดต่างๆจากผมอาจารย์แขกมันตระสยาม สวัสดี